สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขูสุคนครับมื้อนี้ ผมบ่าวชัยภูมิหนุ่มบ้านแท่นก็มีโอกาสพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศ ทงไฮ่ทงนาเนาะพี่น้อง ทงไฮ่ทงนา บรรยากาศป่าเขาลำเนาไผ่เนาะพี่น้อง ปุ่นเลี้ยวไปข้างหลังผมนี่ก็สิเป็นภูเขา เพราะว่านาติดภูครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ทงไฮ่ทงนาพี่น้องอันนี้ก็เถียงนา ออกมาเบิง ออกมาเบิงอ้อยครับ หลายมือแล้วกลับมาจาก ไต้หวันก็ มาฮอดบ้านเราก็บ่ทันได้ออกมาเบิง ไฮ่เบิงนาจักเทียเนาะ มื้อนี้ก็ถือโอกาสออกมาเบิงอ้อยทำบุญครับข้างล่างนี่ก็สิเป็นแปลงอ้อยครับนี่ มีทั้งอ้อยปลูกไม้แล้วก็อ้อยตอพร้อมครับ ก็บ่หลายครับ พอได้ว่ามีอ้อยน้ำเพลินเนาะ นี่มากับลูกชายหลาคือเก่าครับพี่น้องนี่ มากับลูกชายหลาคือเก่าน้องแทนครับเอาน้องแทนสวัสดีครับหน่อยลูก สวัสดีครับเออ น้องแทนเก่งมากเลย มากับน้องแทนคือเก่า เอา น้องแทนบ่ปิดประตูรถติลูกโทรศัพท์อยู่พุ่นติ
โทรศัพท์ชาร์จอยู่
โอ้น้องแทนมาซื้อ
มาซื่อๆ
โอ้ก็ ปิดประตูรถไว้พร้อมตัว
ได้ยินได้ยินเสียงสวัส ได้ยินเสียงสวัสดีมาปุ๊บเลย
<laughs> เบิ่งบรรยากาศทงไฮ่ทงนาไปพร้อมๆกันไปน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ มาไฮ่มานาพี่น้อง โอ้ยน้ำก็บ่ใสตัวนี้นี่สาน้ำครับผมนี่ สาก็บ่ใหญ่ดอกเป็นยาวๆสาก็น้ำบ่ใส อ้อมไปทางใด เออไปย่างไปพุ่น น้องแทนบ่ฮ้อนแดดเลยลูก บ่ฮ้อน นี่บักม่วงพี่น้อง บักม่วงโอ้บักม่วงไหม
มันก็จะมีสีชมพูนิดหนึ่ง
บักม่วงหน่วยงามดี ดกอยู่พี่น้องต้นก็บ่ใหญ่ดอกดกอยู่
มีสีชมพูนิดนึงไม่รู้เป็นอะไรมะม่วง
ถือว่าดก ถือว่าดกอยู่
กินได้เลยเนี่ย
บ่กินดอก ต้นนี้ว่าเป็นหมาก โอ้ ไม้มันล้มลงหันต้นไหม
สำรวจตรงนั้นก่อนว่าสิเงียว
ฮะ
ถ้าจริงจะสำรวจไปก่อน
นี่พี่น้องบรรยากาศ อยู่ติดภูเขาครับนี่ นาอยู่ติดภูเนาะ
มองไม่เห็น
อืม
แดดมันแรง
อันนี้ก็จะเป็นที่นาของคนอื่นเพิ่น เขตแดนกันครับพี่น้อง
มันอยู่ติดกัน
อืม สาน้ำ
น้ำก็จะขุ่นนิดหน่อย
น้ำขุ่นแล้ว ขุดล่องลงมาหอดพี่สิ เป็นร่องน้ำเฮ็ดเฮ็ดน้ำไหลลงมาจากภูเขาพี่น้อง ไหลลงมาสาเนาะ น้องแทนที่เข้ามาพี่บ่ มึงสิย่างอ้อมไปหุ่นย่างไปหุ่นไป ย่างมาพี่ย่างมาพี่
เหรอ
มากับแม่บ้านพี่น้องเพิ่นเพิ่นเสียหญ้าอยู่เพิ่น กับลูกชาย
ที่โคลนมันอาจจะแห้งนะ
ไป ไปฮ้อนแดด พี่น้องเอ้ย กำลังเอาอัน ขุดคลองหน่อยใหม่ๆก็ปลูกเอากล้วยมาปลูกไว้พี่น้องจักสิยังบ่ยังดอกดินก็บ่ค่อยดีปานใดครับ จะ <coughs> เอาขี้อ้อยเอากากอ้อยมาไว้อยู่บ่ได้มาใหญ่ เดินนี่ก็ว่าสิปลูกอหย่างต่างๆหลายๆอย่างนั่นแหละพี่น้องไถไว้จะว่าหญ้าเกิดขึ้นอีกแล้วเนี่ยบ่ได้ปลูกอยู่ ตรงนี้ก็หญ้าหก โอ้หญ้าไหม ผักบุ้งก็เยอะแยะ โอ้มันแดดแท้น้องแทน <laughs> ตากแดดแล้ว
ต้นมะขามปลูกปีกาย หัวแล้ว
ที่ได้ ตัดหญ้าเบิดแล้วน้ำจังเสียมันจังสิเป็นตะเบิง หก
พ่อ
หืม
ย้ำถ่ายคลิปทุกคลิปอะนะบ่ค่อยได้ถ่ายแม่
อืม
น่ะ
ใส่ว่าดินพังอยู่วังใดก็
หุ่นที่ชื่อต้นตุ่มโอมถ้าคนเหยียบมันโลกพัง ถ้าคนมาไต่เกียดเหยียบเลย
น้ำมันในร่องน้ำนี่มันคือว่าไหลลงสาวอ่ะ
ไหลจะได้มันขันเลย
มันต่ำก็ปากท่อตี
บิดท่อแล้วมันก็เท่าไหล แต่มันขังอยู่เลย บิดเอาซ้ำ แต่ว่าบอกหุ้งโผก็ได้ที่จะเลยเอา
พี่น้องกล้วยซุ้มปลูกก้อนเนาะนี่ กล้วยซุ้มปลูกก้อนเฮ้ยนี่ งามอยู่ อยู่ไกลบ้านพี่น้อง คนมาเห็นคนกับปิดเอาเบิดบักฮุงบักกล้วยก็ได้ ปลูกต้นขามไว้พร้อมครับนี่ ต้นขามยักษ์ ต้องได้
ฉีดยาผู้ใดว่าฉีดยาไหม สองให้ในถังมันมีพอหรอกเนาะ
ฉีด ถังหนึ่ง พออยู่ดอก ขีดอหย่างขีดแล้วอับสิ
แล้วเอาแล้วเอาไปค่อยผ่อนเขาไม่มีวิธีการ
อืม
อุ้ยเขาห่วงน้ำเถอะนะ ไม่หนอด
เก็บเอาแล้ว
คิดแต่ไม่เกี่ยว เก็บหนอด แล้วป่านนี้เก็บเข้ามาเดียว
โอ้ยหญ้าก็ดอกกระเดียเดี๋ยววะ
ฝนแห้งมาแห้งเลย
ตะกี้หญ้ามันบ่แห้งได้อยู่หรอน้ำมูนี่
โอ้ยเก้า ดินเขาแบบ เก้าดิน
วันนี้เอาไปมาดินมันดินมันสิดีกว่าเก่าได้อยู่นี่นี่
แล้วดินสีอ้อยก็เก้าเลย หญ้าเน่าเพียง
มันได้พักหนาดินไม่ได้ปลูกอ้อยแล้วมันเลยดินได้ฟื้นโต
ต้นขามงามไร
ต้นขามหลายต้นอยู่ต้นนี่เนาะ
เป็นระยะ โอ้บักฮุงแม่ปีเราเบิดแล้วบางเตียงให้ปีเราหลอนเบิดเลย
ปิดเอาเบิดสุหมากสุอีหลีอีหลอต้นแม่โอ้ยเบิ่งดูพี่น้องนี่
เอาเบ็ดสู้หมากอีหลีแล้วบ่เหลือเลย เดี๋ยวต้องมากินจังหน่อย
บักฮุงบ่แม่นน้อยๆปิดเอาเบิดซุมหน่วยแม่ เอามาหยังน้องแทนเนี่ย
ไปทางไหนโอ้
คือบ่อยู่โฮมลูก
เจ้ายางมาพี่แล้วเจ้าออกมาพี่ หาเขาพี่เด้อ
เดี๋ยวพ่อสิอ้อมออกไปหาเด้อ
เดินมาพี่ เดินมาพี่ลูกเนี่ยมันทางมาพี่ พ่อออกไปทางนี้รับบ่ละ
จ้าเอา ไปยางไปไปหารถพุ่นละหาเทียงหน้า เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คงเสียไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ คลิปหน้าพอกันไหมเนาะพี่น้องเนาะ ขอกำลังใจ ให้กับบ่าวชัยภูมิหนุ่มบ้านแท่นในเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวชัยภูมิหนุ่มบ้านแท่นนะครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับ โชคดีสุขูสุคนพี่น้อง ฟันฟ้าวิกฤตโลกลายไปน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาน้องแทนพูดหน่อย
อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาด ชมคลิปต่างๆนะครับ
อืมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
อืม